เออ บัวตองบัวตอง <laughs> นะ โอ้ โห สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังพี่ดาวเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้ลูกสาวแม่แม่นะคะ มากับเจ แล้วก็มากับน้องบัวตองนะคะแม่แม่นี่ มาแล้วนะคะ มาแล้วหนุนคนสวยเดินก่อนเลย <laughs> น้องบัวตองแบบเดินติด เดินติดตูดต้อยๆเลยนะคะ น้องบัวตอง <laughs> นี่ดูพี่ดาวชะลอชะลอชะลออะไร ดูมีแบบมีมองหลังด้วยนะคะ มองว่าเจมาไหมนะคะแม่ๆดูน้องบัวตอง ไป วันนี้มาสามสีพี่น้องนะคะ ดูน้องบัวตอง ดูบัวตองหางชี้แล้วนั่น <laughs> บัวตองหางชี้แล้วได้หาวได้นั่น <laughs> หาวแล้วนั่นหางชี้แล้ว หางชี้แล้วหางชี้แล้ว <laughs> อู้อู้บัวตองขึ้นเล่นน้ำแห้งเถอะ อู้เกิดจังไหนเจ๊ครับมันตกใจน้องน้ำ <laughs> อู้น่ะอู้ยแม่คึกคักมากตามพี่น้อง บัวตองบัวตอง <laughs> นะ โอ้โห แม่ <laughs> อู้ บัวตองเล่นน้ำแห้งแท้บัวตอง บัวตองคึกคึก โอ้ มากันสามพี่น้องมาแบบไม่ได้นัดหมายเลยนะคะแม่ดูพี่ดาว คอยดูคำมืนสิบ่มุดเด้นี่คำมืน บ่ยอมมุดเด้ย่านน้องหาย ย่านน้องหายดูแม่ถอยก็ถอยพร้อมกันเอาจะเอาจังไหนเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งจะดูบัวตอง <laughs> โอ้ยดูบัวตองนะคะแม่โอ้ย ดูโอ้ยดูบัวตอง <laughs> เอา โอ้เอาละเด้อวันนี้ ดูแม่ มันน่ะเสียงเจ๊น่ะเสียงเจ๊เสียงเจ๊สดใสมากนะคะ นี่แม่สาวรุ่นใหญ่เสียงสดใสดูบอกแล้วว่าคำหมื่นจะรีบมุดแล้วก็จะรีบขึ้นนะคะแม่คำหมื่นดูน้องบัวตองถอยหลังใส่อย่างเดียวเลย <laughs> บัวตองบัวตอง บัวตองดูโอ้ยบัวตองนี่ แม่บัวตองนี่เหมือนพี่ดาวมากนะคะนี่ <laughs> คือกันแน่ง <laughs> ว้านะโอ้เก่งเก่งเก่งนะคะแม่แม่โอ้ดูข้ามือเห็นไหมคะจะรีบมุดแล้วก็จะรีบขึ้นนะคะ โอ้โหดูบุญมาตรง หันหน้าใส่พี่แรงนะคะเพื่อนอะ ดูเสียงเสียงเสียงเฮ้ยหาวคักนี่ ดูบัวตองนะคะแม่แม่นูนนูนนูน โอ้ <laughs> วางมือวางมือ เนอะ ดูบัวตองกับคำหมื่นนะคะแม่แม่ โอ้ ดูค่ะแม่แม่ <laughs> ดูบัวตองเป็นยังไงบัวตองบัวตองนี่เป็นยังไงนะคะบัวตอง โอ้โหโอ้โหดูค่ะแม่แม่ดูสองพี่น้อง โอ้ยเอาละบัดนี้เอ้ยจะวิ่งขึ้นเลยนะคะแม่แม่ดูค่ะเบิ่งใจอย่างอุ้ยมือนี่บุญไม่แห้ง <laughs> โอ้โอ้ บัวตองบัวตอง บัวตองคึกคึกมากบัวตอง <laughs> โอ้ดูคำมือดู <laughs> โอ้แม่แม่แสนจะวุ่นวายเลยนะคะโอ้วันนี้อาบน้ำแบบแสนวุ่นวายนะคะแม่แม่พูดน่ะดูเสียงร้องนะคะ พูดอันนั้นก็เคยคอยตีเบิ้ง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 แม่แม่ <laughs> โอ้ยดูนะคะ นานๆนานๆนะคะนานๆดูบัวตองบัวตอง <laughs> บัวตองก็ฮาวนะคะแม่แม่ดูค่ะ เฮ้ยอารมณ์ดีแล้วคุณนาย น่าจะหายแล้วนะคะนี่อารมณ์ดีนะคะอารมณ์ดี อารมณ์ดีน่าจะหายนะคะ ดูค่ะเอา บุญกันอยู่นี่แล้วบ่ได้ขึ้นบ้านจักเที่ยดอกนี่พูดดูพี่ดาวพี่ดาวคึกคึกคึก โอ้นู่นนู่นแม่แม่ดูจะไปไหน <laughs> ดูดูดูนู่นไปแล้วสองพี่น้องนะคะแม่แม่ดูพี่ดาวเดินอ้อมอยู่ <laughs> ดูดูดูค่ะแม่แม่เว้ยสดใสแล้วหายหายแล้วพี่ดาวบอกนะคะแม่แม่ดูรีบดูรีบดูรีบแม่แม่อู้อู้ อู้ดูดูดูนะคะ โอ้ดูคำหมื่นคำหมื่น <laughs> เป็นอีหยัง <laughs> ลงมาก็ตกใจน้องน้ำแล้วขึ้นมายังหันหน้ามาอีกนะคะ ดูมีแต่หางสี่เลยทั้งพี่ทั้งน้องเลยหางมาลงเลย หุ่นหุ่นโอ้ย ผู้ใดบอกว่าสาวเถ่าอารมณ์บดีดูแม่แม่โอ้ยดูเบื้องเปล่าแห้งขาเพิ่นนะ หุ่นดูลองดูลองนะคะแม่แม่ ดูเอาจีหอดบาทวะเนาะ เดินไปแล้วก็คุยกันไปเนี่ย เจนี่จะพาน้องคึกอย่างเดียวเลยนะเจอารมณ์ดีมากนะคะ จะพาน้องคุยอย่างเดียวเลยเจ นู่นนู่น ร้องร้องนะคะร้องร้อง อันนี้แม่ดีน่านะคะ แม่ดีน่า <laughs> ทักทายหมดนะคะ แม่แม่ทักทายหมดนะคะ ใครเดินผ่านสองพี่น้องนี้ทักทายหมดเลยบัวตองไม่ไปพี่ๆไม่ไปบัวตองก็ไม่ไปเหมือนกันนู่นนู่นดูดูถอยหลังถอยหลังอีก ดูดูเดินดูเดิน <laughs> ยังสั่นบัวตองดูบัวตองแม่แม่ โอ้แต่ละเชือกนะคะแม่แม่วันนี้แสนวุ่นวายนะคะสามสีพี่น้อง <laughs> แต่ดูแล้วบัวตองจะคึกกว่าเพื่อนเลยนะคะหนุน ยังคึกไม่ลงนะคะ มาแล้วนะคะแม่แม่นี้หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ดูน้องบัวตองไม่ห่างจากพี่เลยนะคะ แม่แม่ดูน้อง <laughs> พี่แวะก็แวะเหมือนกันนะคะ ดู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  <laughs> น้องบัวตองนะคะ น้องบัวตอง ดูมาถึงมาถูมาถู <laughs> ดูบัวตองเดิน ย่างต่ำหอดพี่นะคะ <laughs> ดูจะถูก่อนบัวตองก็จะถูเหมือนกันนะคะแม่แม่ดูบัวตอง <laughs> บัวตองก็อยากถูนะคะ เจ๊เจ๊ วันนี้คำหมื่นมีน้องบัวตองมาด้วยนะคะแม่แม่ไม่งอแงเลยนะคะเนี่ย เดินเดินกลับบ้านไม่งอแงแล้วทุกครั้งนี้ทำไมเชือกเดียวนี้จะงอแงนะคะ ไม่ยอมกลับนะคะ วันนี้มีน้องนะคะ มีน้องกลับง่ายนะคะ เอะอย่างนี้สิย่างตามดิ <laughs> จะไปไหนพี่ดาวยังไม่หาพี่ดาวหยุดก่อน พี่ดาวยังไม่ได้ออกไปหาเพื่อนเพื่อน ดูแม่แม่อู้ยอยากออกไปหาเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวให้พี่ดาวดีขึ้นกว่านี้ก่อน ให้หายดีๆก่อน เดี๋ยวก่อนโอ้ยอยากไปนะคะแม่แม่อยากไป โอ้น่าสงสาร อยากไปกับหากับน้องบะตองไปกับเจนะคะแม่แม่ โอ้อาการดีขึ้นนะคะ แต่ดีใจ ใช่เออยังมีสีดำอยู่พี่ดาวต้องอยู่บ้านก่อนนะคะ ต้องกักตัวก่อนให้หายดีก่อนนะพี่ดาวหายดีก่อนค่อยไป แต่ว่าอารมณ์ดีขึ้นนะคะแม่แม่ๆหน้าตาสดใสสดชื่นขึ้นนะคะ ค่ะแม่แม่ๆก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้องน้ำก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาพูดคุยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะแม่แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องน้ำจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ